เจ้านิกสวยเจ้านิกขึ้นตีออกครับ17-8มีคมครับเสิร์ฟต่อ หล่นมา แล้วก็ไม่เล่นครับ9-17จะเสิร์ฟโดย ยศทิวใครเอ่ยเปลี่ยนตัว เอาเจ้าปันครับลงมาแทนลุงแต้ม เสิร์ฟดีบอล1บอล2ต้องแก้ไขครับสมยศไปด้านหลัง แสงแก้วครับข้ามไป การนี้เป็นของทางด้านเพลเยอร์สมยศขึ้น ตีลูกนี้มาอ้าวยังมาได้แล้วก็ขึ้นไม่ถึงครับ เจ้านิก ดูแลครับเสิร์ฟ 18-9เสิร์ฟไม่ข้ามครับ10-18เสิร์ฟมาดิ ยกมาลูกนี้ไปโดนเน็ตแล้วครับสุนทร11-18เสิร์ฟออกครับลูกนี้19-11จะเสิร์ฟโดยสมยศ โอ้เปิดไม่ดีครับบอลแรกบอลอยู่ที่อนุรักษ์สุนทรครับเปิดมายังลองไม่ได้ไปที่แสงแก้วหล่นไหมลูกนี้แล้วก็มา ลูกนี้พี่เน็ตลง8-13ครับ เสิร์ฟต่อครับแสงแก้ว เสิร์ฟอันเดอร์เสิร์ฟมาเอาเปิดไม่ดีครับบอล2บอล3ต้องแก้ไขครับสมยศย้อนลูกนี้ สาธิตจังหวะนี้เอาข้ามไปเอาแล้วสมยศ ยังไม่มีโอกาสได้ขึ้นครับแสงแก้ว ตัว2ข้ามไป สุนทรสมยศไม่ขึ้นครับ โยกมาลูกนี้ สมยศไม่ขึ้นอีกครับ เอาแล้วสาธิตยกมาลูกนี้ไม่รู้จะให้ใครครับลูกนี้ออก 5-12 เสิร์ฟดี ยกมาเจ้าปลั๊กชัยชนะต้องไปด้านหลังครับ โอ้ไม่ดี แม่ เอาละเล่นต่อไปครับไม่ได้ยินเสียงนกหวีดเล่นต่อไป นิดหน่อยครับเอ้าตีไม่ข้ามครับไม่เป็นไร ต้องเปลี่ยนตัวครับ เอาเจ้าโอ๋ออก เอาเจ้านิดลงมา เสิร์ฟดี สมยศครับต้องข้ามมาจังหวะนี้ เจ้าทิว หยอดแสงแก้วเจ้าทิวตีลูกนี้มา13-6ครับจะเสิร์ฟโดยเจ้าปลั๊กครับ ชัยชนะเสิร์ฟตรงนี้ออก สุนทรครับสุนทรครับเสิร์ฟต่อ 11-3ไปที่สาธิตมาที่แสงแก้วยกเปิดไม่ดีครับเจ้าโอ๊ตไปด้านหลัง ยกมาไม่ห่างเปิดไม่ดีเหมือนกันลงเซตไปด้านหลังครับ ชัยชนะมาที่เอาแล้วแสงแก้วเจ้าโอ๊ตชูชาติใครจะเล่นแม่ สุนทรครับเสิร์ฟต่อ 12-3 เสิร์ฟออกครับลูกนี้ 4-12ครับ เสิร์ฟโดยภาคิน หนึ่งแต้ม เสิร์ฟดีบอลหนึ่งขั้นไหมโอ้ระวังระวัง โอ้ อย่าเอามือไปลองครับโอ้เสียวเลยกัน เสิร์ฟส่งมาเจ้าทูครับบอลแรกแสงแก้วยก ต้องตีไปด้านหลัง ต้องแก้ไขแล้วบอลสาม สาธิต หยอดลูกนี้บอลไปที่อนุรักษ์ยกลงครับตรงนี้ขึ้นลงมา3-10บอลเสิร์ฟมา ยกไปได้สวยครับลูกนี้ ไปด้านหลังไปที่สาธิต ขึ้นตีลูกนี้ยังลองไม่ได้ ยกมาชัยชนะตียังลองไม่ได้ เอาละแสงแก้ว ตี ขึ้น ตีแล้วก็มา